น่ารักใจละลาย ชมพู่อารยา โพสต์คลิปน้องเกล พร้อมแคปชั่นมากินแกงกัน เรียกว่าเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่นาทีเนี้ยมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ ใครๆต่างก็ตกหลุมรักและก็เอ็นดูกันไม่หวัดไม่ไหวสำหรับความน่ารักและก็เริ่มพูดเก่งของน้องเกล และล่าสุดกับคลิปวิดีโอที่คุณแม่ชมพู่นั้นได้โพสต์ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัว เป็นคลิปที่น้องเกลนั้นหลอกให้พี่ๆมาแปรงฟันค่ะ แต่เมื่อถึงตาตัวเองที่จะต้องแปรงฟันเนี่ยกลับไม่ยอมแปรงฟันให้พี่ๆและทุกๆคนเนี่ยปรบมือให้แล้วก็ไม่ยอมแปรงค่ะ
อ่ะเกลนั่งแปรงฟัน เกลนั่งลงแปรงฟัน
ต่อไปตาเกลแปรงฟัน
ไปจะแปลง
อ่ะเก่ง
แม่
ซึ่งคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้โพสต์พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามากินแกงกัน งานนี้ก็มีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ อาทิ เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี หนึ่งบทเพลงให้เจ๊ เกล หนูน่ารักมากลูก หนูเกลวันนี้รับบทเป็นหมอทันตแพทย์ให้พี่ๆใช่ไหมคะ น่ารักน่าชังจังเลยลูก ตัวเล็กแต่แสบจี๊ดเลยนะเจ๊เกล ขำพี่สายโดดหนี ส่วนพี่ยุรับบทเป็นหนูทดลอง เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ